เอามื้อนี้ก็มาหาคุณยายสะอาดครับ พาไปหาหมอพาไปหลายอันละคุณยายสะอาดแข็งแรงขึ้นอยู่บ่ยายสะอาดจักหน่อยเออ
เออ แข็งแรงทำได้อยู่
อืมหมู่พวกก็ถามข่าวอยู่ยายสะอาดจังไดล่ะเออใครแต่แล้วเนาะ
ใครได้ละ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานเอ้ยที่โทรมาเยี่ยมมาอันอันก็ดีขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย
อืม อืม ครับ
อืม
เออนี่ไอเดียก็ได้กินสุกี้ตักน้อยกับนาโตกับเมื่อนี่อยู่กับอีลุงลุงพัด
อืม
อายชายใหญ่อืม
กินอย่างเดียว
เออจักน้อยก็เราไปเสริมโซยกินอิ่มใช่ปะอ่าคิดฮอดคิดถึงขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อที่เนาะคือกำลังเจอคุณยายเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออไปหาหมอมาหมอกันนัดอีกสิบห้ามื้อ
จ้า จ้า
อืม
ดูอีดีขึ้นก็ไม่ไป
หมดคนนะ
อืมพักผล
อืมนี่อันนั้นก็ไปอีดีขึ้นแล้วก็เออไม่ต้องมาเด้อคน
เอออ้าวแซ่บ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 แบบนี้ละ
จ้าจ้า